สวัสดีครับ วันนี้แน็กก็จะมาอัปเดตอาการนะครับ หลังจากฉีดวัคซีนชิโนฟาร์มนะครับแน็กเลือกฉีดที่โรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นนะครับผม เอ่อก็คือเข้าไปนะครับ การจัดการระบบการฉีดของโรงพยาบาลกรุงเทพขอนแก่นนะครับ ก็คือดีมากๆนะครับ ก็จะให้ลงทะเบียนยินยอมการฉีดวัคซีนนะครับ แล้วก็รอจุดฉีดนะครับเนี่ยก็ รอประมาณ สิบห้า นาทีก็จะก็ได้ฉีดเลยนะครับ เป็นห้องฉีดแบบ private นะครับ ไม่มีใครเห็นว่าเราโดนโดนจิ้มแต่ว่าขอถ่ายรูปได้นะครับ หลังจากฉีดนะครับคุณหมอเขาก็จะให้ไปอยู่จุด พักดูอาการนะครับ ยี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อ นั่งดูอาการว่าเราแบบมีอาการผิดปกติหรือเปล่า เกิดเอฟเฟกต์จากวัคซีนหรือเปล่านะครับ ซึ่งแน็กก็ไม่มีเลย แต่พอ กลับมาถึงห้อง แต่ช่วงกลางคืนนะไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า ก็หิวมาก หิวตลอดเวลาเลยทุกคนแน็กกินข้าวจนถึงประมาณตีสามตีสี่ได้อะคือกินตลอดตั้งแต่ออกมาจาก อืม หลังฉีดหนึ่งชั่วโมงกินตลอดเลย แล้วดึกดึกประมาณตีหนึ่งช่วงตีหนึ่งรู้สึกเหมือน เหมือนจะไม่สบายนิดนึงนะ นิดนึงก็กินยาพาราไปนะครับ กินพาราไป ก็ไม่เป็นอะไรก็มีแค่ปวดแขนตรงที่ฉีดฝั่งที่ฉีดนะครับ ปวดก็ปวดทั่วไปเลยว่าปวดฉีดวัคซีนเฉยๆนะครับผม นี่ก็จะเป็นใบที่ได้รับหลังจากฉีดนะครับ ก็เป็นใบเสร็จรับเงินชำระเงิน สามร้อยห้าสิบบาทค่าฉีดนะครับ แล้วก็ เอ่อ ใบนัดโดสที่สองนะครับ ในวันที่เจ็ด กันยายนนะครับ อันนี้นักจองไปในเว็บไซต์นะครับ โดสละเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับผมสำหรับใครที่ฉีดวัคซีนแล้วมีอาการ มีผลข้างเคียงอะไรยังไงนะครับ ก็ทิ้งข้อมูลใต้คอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับ อัปเดตกันนะครับว่าทุกคนได้รับวัคซีนครบแล้วสองโดสเป็นยังไงบ้างนะอยากรู้ว่าชิโนฟาร์มสองโดสแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ